สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้วันเสาร์แล้วนะครับ คือวันเสาร์ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็เที่ยวกันอย่างสนุกสนานและปลอดภัยนะครับ เมาไม่ขับนะครับอ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่ลานพระราชวังดุสิตนะครับทำไมถึงเรียกว่าลานพระราชวังดุสิต ในสมัยก่อนเนี่ยตรงบริเวณนี้นะครับก็คือ พระราชวังดุสิต นะครับ ตั้งแต่รั้วตรงนี้ที่ท่านเห็นยาวไปเรื่อยๆเนี่ยครับยาวไปตรงนู่นถึงพระที่นั่งอนันต์แล้วก็วกกลับมาตรงนี้อีกเนี่ยก็คือสมัยก่อนเนี่ยคือพระที่นั่งดุสิตพระไอ้พระราชวังดุสิตโทษครับ ก็ทีนี้ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงสร้างพระราชวังดุสิตขึ้นไว้เพื่อแบบ เป็นที่แปลเป็นพระราชวังที่ไว้เพื่อแปรพระราชฐาน ที่แบบเวลาที่พระองค์ทรงเบื่อการประทับในพระบรมมหาราชวังแล้ว ทรงก็แปลก็ทรงสร้างวังเพื่อแปรพระราชฐานมาประทับอยู่นอกวังเพื่อไม่ให้อึดอัดจนเกินไป เพราะทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยว่าในวังเนี่ยคับแคบไม่เป็นไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีความเป็นอะไรส่วนตัวเลยหรือแบบเขาเรียกไงคับแคบจนพระองค์รู้สึกอึดอัดพระทัยก็เลยทรงก็เลยแปะสร้างวังขึ้นเพื่อไว้สำหรับแปรพระราชฐานมาที่นี่เองแหละครับ พระราชวังดุสิตเนี่ย เป็นราชสำนักของประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่กลางรัชกาลที่ห้า ก็คือหลังจากที่ เอ่อหลังวิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองนะครับที่ฝรั่งเศสบุกเมืองไทย ก็หลังจากนั้นก็ทรงสร้างพระราชวังดุสิตขึ้น แล้วแปรพระราชฐานมาประทับอยู่ที่นี่จนสิ้นรัชกาลนะครับ ซึ่งทำให้ด้วยด้วยผลสืบเนื่องเนี่ยที่พระองค์ทรงแปรพระราชฐานเนี่ยก็ทำให้เออราชสำนักของสยามในเวลานั้นเนี่ยก็ย้ายมาอยู่ที่พระราชวังดุสิตเช่นกัน ก็อันเป็นอันว่าวังหลวงก็ถูกลดบทบาทลง แต่ยังมีความสำคัญทางพระราชพิธีต่างๆ นานาอยู่ แต่ว่าคือราชสำนักทุกอย่างเนี่ยจะมีการปรึกษาหารือและประชุมกันอยู่ที่พระราชวังดุสิตเนี่ยนี่เองแหละครับ และถนนข้างหน้านะครับที่ทุกคนเห็นที่รถกำลังเลี้ยวไปทางนู้นที่ตรงมาแล้วเลี้ยวนะครับ ก็คือเป็นถนนราชดำเนินนอก ชื่อตามตรงตัวมากเลยครับ ราชดำเนินนอกก็คือราชดำเนิน แต่ตรงนี้ด้วยความที่อยู่สายนอกก็เลยเรียกว่าราชดำเนินนอกนั่นเองแหละครับ เอาละครับ ต่อจากนี้ไปผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ เขาเรียกว่าไง สถานที่ที่สำคัญของพระราชวังดุสิตสองที่ที่อยู่ณบริเวณนี้นะครับ อ่ะอันดับแรกเลยที่ผมจะพาทุกท่านไปนะครับ ก็คือพระบรมรูปทรงม้าของเรานั่นเองนะครับ พระบรมรูปทรงม้าของเราที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย อ่า พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ย ครั้งเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่หนึ่งเนี่ย ได้มีการได้ได้มีโอกาสเสด็จไปยัง พระราชวังแวร์ซายที่ ฝรั่งเศสนะครับ พอไปถึงพระราชวังแวร์ซายเนี่ย เห็น พระราชานุสาวรีย์ของ พระเจ้าหลุยที่สิบสี่ก็เกิดชอบต้องพระทัยขึ้นมา ก็ทรงมีความใฝ่ฝันว่าเอออ่ะขอสักหน่อยเถอะนะขอมาสร้างเป็นอนุสาวรีย์ตั้งไว้ในพระนครให้เป็นปรากฏพระเกียรติยศสืบไปข้างเมื่อหน้านะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ในเวลานั้นเนี่ย สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต เอ่อไม่ใช่ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธนะครับสยามกุฎราชกุมารหรือรัชกาลที่หกในเวลาต่อมาเนี่ย ก็เสด็จนิวัตพระนครเป็นการถาวรละก่อนที่ อ่ะก่อนที่จะเสด็จประพาสครั้งที่สอง พอ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอองค์นี้เสด็จกลับมาก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะครับในการ ระดมทุนต่างๆเพื่อมา เออจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ ของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงไว้เพื่อให้เป็น เกียรติยศของสมเด็จพระเจ้าหลวงสืบไปในวันข้างหน้านั่นเองแหละครับ หลังจากนั้นนะครับพอระดมทุนได้แล้ว จวบเหมาะกับเวลาที่สมเด็จพระเจ้าหลวงเนี่ยเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ อ่าพระองค์ก็ไปเป็นแบบเลยที่กรุงปารีสเพื่อให้ ให้ให้อะไรให้ให้ช่างเนี่ยปั้นขึ้นมาได้นะครับ อ่าเสร็จแล้วท่านี้เนี่ยแต่ว่าเวลาทรงไปเป็นทรงเสด็จพระราชดำเนินไปเป็นแบบเนี่ยคือพระองค์ไม่ได้ทรงมาครับแต่เป็นคือมีมีม้าที่เป็นแบบอยู่แล้วแต่ว่าแค่พระองค์เนี่ยไปนั่งสวมให้เขาแบบ ไปไปไปประทับนั่งสวมให้เขาแบบปั้นขึ้นมาให้เป็นพระองค์ที่สมจริงที่สุดนะครับ โดย บริษัทที่พระองค์ทรงไป จ้างจ้างเขาก็คือบริษัท Soustre Fondu Fondu Paris นะครับอยู่ที่กลางกรุงปารีสเลยซึ่งบริษัทเนี้ยค่อนข้างใหญ่ผมเคยไปเห็นของจริงมา ก็พอจะรู้ว่า โอ้โหพระเจ้าหลวงในสมัยนั้นเนี่ยเป็นพระเจ้าหลวงของเราจริงๆนะครับ อันนี้ก็ ส่งไปว่าจ้างมาเป็นที่เรียบร้อยก็ให้ปั้น ปั้นไปปั้นมาหลังจากที่ใช้เงินไปทั้งหมดแล้วเนี่ย คือเงินเหลือ เงินเหลือท่านี้ทำยังไงเงินเหลือเนี่ยก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้กับสมเด็จ พระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธนั่นเองนะครับซึ่งเงินจำนวนที่เหลือเนี่ยมีประโยชน์กับคนของมีประโยชน์กับชาติบ้านเมืองในการข้างหน้าซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าอีกทีหนึ่งในโอกาสต่อไปนะครับในเวลาที่ผมได้ไปเที่ยวไปเยือนสถานที่นั้นก็เดี๋ยวจะเล่าให้ทุกคนฟังอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะเกิดเรื่องนี้ให้ อ่ะทีนี้เนี่ย ก็รูปปั้นนี้ก็มาถึงเมืองไทยนะครับ ในเวลาที่จวบเหมาะกับพระราชพิธี พระราชพิธี มังคลาภิเษกพอดีราชมังคลาภิเษกพอดีนั่นหมายถึงว่าการเฉลิมฉลองการครองราชสมบัติของสี่สิบปีของสมเด็จพระเจ้าหลวงนั่นเองนะครับ ก็พระองค์ก็เสด็จพระราชดำเนินมาวางศิลาฤกษ์มาอะไรด้วยพระองค์เองนะครับก็ เป็นนั้นว่าพระเกียรติยศก็ปรากฏนามอยู่ในสยามจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือ สถานที่ต่อไปนะครับก็คือพระที่นั่งอนันตสมาคมที่อยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับ พระที่นั่งอนันตสมาคมเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับอืมเชื่อหรือเปล่าเออมันมีที่มาแต่ก่อนเนี่ยพระที่นั่งอนันตสมาคมเนี่ยไม่ใช่ทรงยุโรปแบบนี้ด้วยเออนะครับก็ สมัยก่อนเนี่ยก่อนที่จะมาสร้างพระที่นั่งอนันตสมาคมบริเวณนี้เนี่ย พระที่นั่งอนันตสมาคมองค์แรกเนี่ยอยู่ในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งรัชกาลที่สี่เนี่ยมีรับสั่งให้สร้างขึ้นในพระที่นั่งในหมู่พระที่นั่งอภินวราชนิเวศในพระบรมมหาราชวังนะครับ แต่พอตอนหลังเนี่ยรัชกาลที่ห้าเสด็จขึ้นครองราชย์ ก็รื้อพระที่นั่งอภินวหมู่พระที่นั่งอภินวราชนิเวศลงก็ จนชื่อพระที่นั่งเนี่ย ยังติดอยู่แต่ว่าไม่มีหมู่พระที่นั่งให้เห็นจริงๆจนกระทั่งเนี่ยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงสร้างพระราชวังดุสิตขึ้น แล้วหลังจากการเสด็จ ประพาสยุโรปครั้งที่สองในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ก็ทรงได้แรงบันดาลใจศิลปะแบบอิตาลีก็ มีรับสั่งให้สร้างขึ้นนะครับในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ปีเดียวกันเลย นั่นแหละครับนั่นก็เป็นที่มาว่า ทำไมพระที่นั่งอนันตสมาคมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้นั่นเองล่ะครับ พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ มีศิลปะใช้ศิลปะแบบ Neo Renaissance กับ Neo Classic นะครับที่ได้รับอิทธิพลมาจากอิตาลีเต็มๆนะครับก็ช่างอิตาลีทรงก็จ้างช่างอิตาลีเข้ามาทำให้หมดอ่ะ เออก็สร้างด้วยหินอ่อนนะครับหินอ่อนทั้งหลังเลยทั้งองค์เลยไม่ใช่ทั้งหลังพูดผิด เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเรื่องอ่ะก็ ก็สร้างด้วยหินอ่อนทั้งองค์นะครับใช้งบประมาณทั้งสิ้นเนี่ยสิบห้าล้านบาทสิบห้าล้านบาทเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับคิดเอาว่า สิบห้าล้านบาทร้อยกว่าปีที่แล้วมันจะขนาดไหนในเมื่อ หนึ่งช่างเอ้ยหนึ่งบาทเท่ากับสองฟรังฟรังฝรั่งเศสสมัยนั้นนะครับคิดดูเอาว่าค่าเงินไทยสมัยนั้นใหญ่ขนาดไหน นะครับก็สร้างออกมาเนี่ยสิบห้าล้านบาทสมัยนี้จะได้ไหมร้อยล้านคงเอาไม่อยู่แล้วครับหินอ่อนแบบนี้ ทุกคนเห็นบนโดมสีเขียวๆนั่นไหมครับจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่สีของสีที่แท้จริงนะครับอันนี้เกิดเกิดจากสีสนิมนะครับที่เกิดขึ้นตามที่แบบโดนน้ำฝนโดนลมต่างๆก็เกิดสนิมขึ้นก็กลายเป็นสีเขียวขึ้นมานะครับจริงๆทำมาจากบรอนซ์ โอเคครับอันนี้ก็เป็น อาศิลปะแล้วต่อไป หลังจากที่พระองค์เนี่ย <coughs> มีรับสั่งให้สร้างขึ้นมาเนี่ย มีรับสั่งให้สร้างแต่ว่า สร้างไม่เสร็จ เกิดสวรรคตไปก่อนนะครับพระที่นั่งนี้ก็สร้างไม่เสร็จพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งคืออดีตก็คือที่ที่อดีตก็คือสมเด็จ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมารก็ขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่หก นามพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ก็ทรงรับงานนี้ต่อมาสร้างต่อให้เสร็จเพื่อเป็นพระเกียรติยศของ สมเด็จพระบรมชนกนาถให้ปรากฏเกียรติคุณอยู่ใน ราชอาณาจักรของพระองค์ต่อไปก็เลยรับงานนี้มาต่อซึ่ง โดยความที่พระองค์อุปการะงานของสมเด็จพระบรมชนกนาถเพื่อรักษาพระเกียรติไว้นี่นะครับ ก็จะทำให้พระองค์เนี่ย เป็นหนี้เป็นสินในวันที่ในเขาเรียกอะไรในการของพระองค์ในรัชกาลของพระองค์นั่นแหละ นะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะทุกอย่าง นั่นแหละครับอันนี้ก็เป็น แล้วพระที่นั่งอนันตสมาคมไม่ทำอะไร อันดับแรกเลยนะเป็นรัฐสภาแห่งแรกของประเทศ เออเชื่อเปล่าเออในสมัยเนี่ย สมัยมีการประชุมอภิรัฐมนตรีสภาในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับก็ใช้สถานที่นี้เป็นท้องพระเป็นสภาในการ ประชุมการประกาศการพระราชทานรัฐธรรมนูญในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ที่นี่ การ จัดอะไรอ่ะการเปิดพิธีเปิดรัฐสภาก็ที่นี่นะครับ แล้วแต่ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จมาเองหรือมีผู้แทนพระองค์มาซึ่งตอนนี้ก็ในรัชกาลปัจจุบันตอนนี้ก็คือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชก็จะเสด็จมาเองนะครับ พระที่นั่งองค์นี้เนี่ยสร้างอยู่ในพระราชวังดุสิต นะครับในเขตในรั้วพระราชวังดุสิต ซึ่งทางด้านทางด้านซ้ายทางด้านซ้ายไปทางนี้นะครับก็จะเป็น พระที่นั่งอัมพรสถานนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร คือเจ้าฟ้าชายองค์ปัจจุบันเนี่ยประทับอยู่ที่นี่นะครับ ก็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 อยู่นะครับก็ประทับอยู่ก็ไม่ไม่มีใครกล้าทำอะไร <laughs> ผมก็ได้ยืนอยู่ได้แค่นี้แหละครับก็มันยังไงอะก็มันเข้าไปไม่ได้แล้วอะมันดึกแล้วนะผมก็ มาอัพเท่านี้ได้นะครับ ข้างในเนี่ยผมไม่เคยเข้าไปนะ ข้างในผมไม่เคยเข้าไปเลย แต่ว่าข้างในมีแต่คนบอกสวย ซึ่งผมเดี๋ยวผมต้องหาเวลาสักสักวันหนึ่งมาต่อคิวแย่งคิวกับคนจีนนี่แหละครับ เบื่อจังเลยนะแต่ถ้าไม่มีพวกนี้ก็ เรากินอะไรอ่ะเออใช่ไหมเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะอ่ะทุกอย่างก็มีดีมีเสียครับตามวัฏฏะวนของโลกใบนี้ นะครับ อ่ะเริ่มบ่นแล้วอ่ะ ก็ ก็นี่นะครับก็เป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยคร่าวๆที่ผมพาทุกท่านมาเที่ยว ลานพระราชวังดุสิตนะครับ แล้วก็ในกับสองสถานที่สำคัญก็คือพระที่นั่งอนันตสมาคมที่อยู่ด้านหลังของผมและก็ เอาละครับผมคิดว่าวันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอเนาะ ก็เกี่ยวกับสองสถานที่สำคัญในพระราชวังดุสิตนะครับอ๋อลืมลืมลืมเดี๋ยวเดี๋ยวในรั้วนี้นะครับ พระราชวังดุสิตนี้ยังมีเจ้าประทับอยู่นะครับก็คือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารองค์ปัจจุบันนะครับ ก็ประทับอยู่ที่นี่ นะครับก็ ในพระที่นั่งอัมพรสถานนะครับเพราะว่าพระองค์ไม่ประทับที่วังสุโขทัยแล้วนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น พระตำหนักสวนกุหลาบ พระราชวังดุสิตเหมือนกันตรงนี้เนี่ยในในพระราชไอ วังสวนกุหลาบเนี่ยก็จะเป็นที่ที่ที่เขาเรียกอะไรออกงานต่างๆของพระองค์เจ้า พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีนั่นเองครับบางทีสมเด็จพระเทพก็เสด็จมาตรงนี้นะครับก็แล้วแต่ว่าจะใช้สถานที่ตรงไหนแบบในการประกอบพระราชพิธีหรือประกอบงานต่างๆให้แบบพระราชทานพระพระราชวโรกาสให้คนเข้าเฝ้านะครับก็จะประมาณนี้ ส่วนตอนนี้นะครับมันก็ ดึกพอสมควรแล้วเนาะผมก็เดี๋ยวผมก็ต้องไปทำธุระอย่างอื่นต่อละนะครับแล้วเดี๋ยว เออถ้ายังไงเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสหรือไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะ มีเรื่องมาเล่ามาเรื่องมาถ่ายทอดพาทุกคนเที่ยวไปกับผม เหมือนกันนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคน มีความสุขกับ วันเสาร์อาทิตย์ดีกว่าขอให้ทุกคนชาร์จแบตให้เต็มนะครับพักผ่อนให้เยอะๆนะครับจะได้มีแรงไปทำงานอีกห้าวัน ไม่ได้บอกใครก็บอกตัวผมเองด้วยนี่แหละอ่ะโอเค สำหรับรอบนี้นะครับสวัสดีนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ